สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นะครับพี่เจเลือกเกมเวลา 3 ทุ่มตรงครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่ย์แมนยูมีแค่แต้มเดียวนะครับจากการเสมอ1แพ้1เกมล่าสุดในลีกบุกเสมอฟูลแลมมา 1-1 ก็ rotation บ้างในเกมกลางสัปดาห์ในคาราบาวครับ กับกริมสบี้นะครับรูเบนอโมริมก็มีผู้เล่นที่ยังเจ็บอยู่ก็ลิซันโดมาซาลาอุยพวกนี้ครับประตูเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าจะใช้ใครนะครับ3แนวเกมรับก็น่าจะเป็นเดลิกชอโยโรนะครับวิงเนี่ยดอกูอามัดหรือไม่ก็ดาโลอีกตรงกลางบูโน่กาเซมิโร่นะครับแนวรุกคุนย่าไบรันเอ็มบิวโมแล้วก็เบนจามินเชสโกก็มีโอกาสได้สตาร์ทนะครับในขณะที่เบิร์นลี่ย์ก็ชนะ1แพ้1มี3แต้มเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์มา 2-0 นะครับกลางสัปดาห์เล่นคาราบาวครับเปิดบ้านชนะดาร์บี้มา 2-1 ก็พักผู้เล่นแทบจะยกชุดเหมือนกันสกอตต์ปาร์เกอร์นะครับก็จะเอาชุดใหญ่กลับมาครับมาตินดูบราฟกาเป็นประตูเกมรับเอสเตปกับเอ็กดาวนะครับจอชคันเลนคุมตรงกลางแนวรุกก็บรุนลาเซนฮันนิมาลเบดบรีเจอทีมเก่าข้างหน้าเป็นไลฟอสเตอร์นะครับเจอกันล่าสุด 2 ฤดูกาลก่อนเสมอ 1-1 ที่บ้านแมนยูบ้านแล้วก็เกมเยือนแมนยูบุกชนะ 1-0 ตามหน้าเสือแมนยูเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆถือว่ากดดันครับสำหรับรูเบนอโมริมต้องการชัยชนะนัดแรกในลีกเบิร์นลี่ย์อาจจะชนะมา 2 เกมหลังแต่เป็นการเล่นในบ้านที่เทิร์ฟมัวนะครับพี่เห็นมองว่ามาเยือนยังยากครับต้องเกมนี้แล้วครับกระแสน้ำเลือดไหลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประตูแรกมาไวน่าจะไหลแมนยูจะเปิดบ้านชนะขาดถึง 2 ประตูนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ